สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่บูธของโรงเรียน SNG นะคะโอ้โรงเรียนนี้เนี่ยแบบว่าโลโก้น่ารักมาก <laughs> ชอบมากเลยนะคะ โดยวันนี้ค่ะเรามีเจ้าหน้าที่คนไทยบินตรงมาจากที่ญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขากันค่ะว่าเขามีคอร์สเรียนอะไรน่าสนใจ มีหนังสือที่น่าสนใจยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่คนไทยประจำที่โรงเรียนชินจูกุนะคะ ชื่อเซราค่ะ
โอ้หน้าตาแบบว่าเหมือนคนญี่ปุ่นมากเลยตอนแรกคิดว่าเป็นคนญี่ปุ่นซะอีกค่ะอ่านแนะนำโรงเรียนหน่อยค่ะว่าอยู่ที่ไหนเอ่ย
โรงเรียนเราก็อยู่ที่โตเกียวนะคะ สำหรับคนที่ชอบอยู่ในเมืองชอบแบบความคึกคัก สถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือชินจูกุสถานีทาคาดาโนะบาบะนะคะ
อืมโรงเรียนนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
จุดเด่นของเราก็น่าจะเป็นที่หลักสูตรการเรียนนะคะ โรงเรียนเราจะไม่ใช้มินาโนนิฮงโกะนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ลักษณะเป็นบัตรคำนะคะ บัตรคำที่เป็นสีต่างๆ รูปทรงต่างๆ ผสมคำเพื่อสร้างประโยคในการเรียนเนาะ เหมือนอย่างโรงเรียนปกติ
โอ้
นักเรียนคนไทยจะเรียนมาแบบท่องจำใช่ไหมคะ แต่ของเราจะเปลี่ยนจากการท่องจำมาเป็นการใช้หูฟัง
อืม
ใช้ตามอง บัตรคำสีต่างๆ แล้วก็มีการใช้ตัวนี้อ่า
คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือเรียกว่า Sound Reader ค่ะ เอาไว้อ่านบาร์โค้ดเพื่อจะฟังเสียงสำเนียงคนญี่ปุ่นนะคุณเกดลองเล่นดู
อ่า
ใช้ตัวนี้กดปุ่มใช่ไหมคะ
กดปุ่มค้างไว้
กดปุ่มแล้วก็คือก็คือต้องอ่านแถบบาร์โค้ดตรงนี้
何月ですか？さんがつです。いつですか？昨日です。
เลิศมากเลยอ่ะหูมันคือเครื่องอะไรคะเนี่ย <laughs> สุดยอด
มันเป็นเครื่องที่เอาไว้สำหรับนักเรียนที่เรียนขั้นพื้นฐานนะคะ สามารถฟัง speed คนญี่ปุ่นพูดแบบเร็วๆ แล้วก็อ่านไปด้วย
อืม
แล้วก็ฟังไปด้วย
อืม
ตามหลักสูตรของโรงเรียนเราเลย โรงเรียนเราก็จะมีสามคอร์สเนาะ ขั้นต้น ขั้นกลาง ขั้นสูง
อืมแล้วก็นักเรียนส่วนมากก็คือมาเรียนเป็นแบบว่าระยะเวลากี่ปีบ้างคะ
โรงเรียนเรามีสามช่วงค่ะ มีหนึ่งปี หนึ่งปีครึ่ง แล้วก็สองปี นักเรียนที่ปริมาณเยอะที่สุดของเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นฝรั่งเนาะอเมริกากับยุโรปนะคะ
อืม
ฝรั่งเศส อิตาลี แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นประเทศที่ใช้ภาษาจีน เช่น จีนฮ่องกง
อืม
ไต้หวัน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจะเป็นคนเอเชีย แล้วก็คนตะวันออกกลาง ก็จะมีไทยบ้าง
อืม
มาเล สิงคโปร์ คนไทยถือว่าไม่เยอะมาก แต่ก็เยอะกว่าตอนที่เซเป็นนักเรียน
<laughs> คนไทยตอนนี้ประมาณกี่คนคะนักเรียน
ตอนนี้ประมาณ สิบ กว่าคนได้ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าได้เรียนในที่ที่ไม่มีคนไทยเยอะ เราจะได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นมากขึ้น ตอนนี้มีคอร์สใหม่ด้วยนะ มีคอร์สแนะนำ
โอ๊ย มีคอร์สแนะนำด้วย
มีมีใครอยากไปญี่ปุ่น สอง อาทิตย์บ้าง คือตอนนี้เราจัดคอร์ส
อ้อดีนะ
สอง อาทิตย์นะคะ เดือนตุลาคม วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเก้า
ช่วงเด็กๆปิดเทอม
ใช่ ปิดเทอมปุ๊บ
นะ
ถ้าเกิดตอนเช้าไปเรียนหนังสือ ตอนบ่ายไปทำกิจกรรม ก็จะพาไปฮอกไกโด สามวันสองคืน
โอ้โฮ
พาไปอาซากุสะ พาไปชงชา พาไปดิสนีย์
อ้อ อุ๊ยดิสนีย์ด้วย
นะคะ พามีมีดิสนีย์ด้วย ไปเองมาแล้ว
เลิศ อ้อ
เดือนสี่ เดือนเมษาที่ผ่านมาเพิ่งจัดค่ะ แล้วก็เพิ่งจบไป ก็จะตั้งใจจะจัดทุกปีค่ะ ปีละสองครั้ง ช่วงน้องๆปิดเทอม
อืม ดีมากเลยอ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดแบบว่าเราเราสนใจคอร์สอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าไปตอนตอนปิดเทอมอย่างงี้เนาะก็คือติดต่อโรงเรียนได้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
สามารถติดต่ออิจิบังได้เลยค่ะ อิจิบังเป็นคนช่วยเราดูแลน้องๆสนใจติดต่ออิจิบังได้นะ
อืม ค่ะ นอกจากนี้มีการ support อะไรอื่นๆของโรงเรียนไหมคะ
อย่างโรงเรียนเราก็จะช่วยในส่วนของการหางานเนาะ
อืม
เช่นการสัมภาษณ์สำหรับสมัครงาน หรือว่าสัมภาษณ์สำหรับเข้ามหาลัย
อืม
แล้วก็การเขียนเรซูเม่ทำงาน หรือการเขียน
อืม
report สำหรับยื่นสมัครโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยหรือเป็นพวกวิทยาลัยอาชีวะ
อืม
แล้วก็จะมีในส่วนของ support ต่างๆ เช่นสมมตินักเรียนยังไม่รู้ตัวอยากจะเรียนอะไร แล้วก็จะมีชินกัคุโซดัน ก็คือเป็นที่ที่สำหรับให้น้องๆอ่ะไปปรึกษาเพื่อจะได้ข้อมูลว่ามันมีคณะอะไรเปิดบ้าง
อืม
เปิดช่วงไหน เปิดเมื่อไหร่
โอ้โฮดีมากเลยอะสุดยอดถ้าเกิดแบบว่าน้องๆที่แบบว่ามาเรียนภาษาแล้วแบบยังไม่รู้แนวทางลู่ทางยังไงก็คือแบบมีคนให้ปรึกษาด้วย
มีค่ะ เป็นแผนกเลยก็จะมีทีมคุณครูคอยช่วยเหลือ
อืม
ปกติของเราอ่ะ โรงเรียนเราจะอยู่ใกล้มหาลัยวาเซดะ
อ๋อ
อืมเพราะฉะนั้นน่ะปกติเราก็จะมีเหมือนแบบการจัดสัมมนาให้นักเรียนวาเซดะมายิมาโรงเรียนเราเพื่อมาคุยกับนักเรียน
อ๋อ
เหมือนฝึกภาษาญี่ปุ่นกันคุยกันแล้วก็สร้างเพื่อน นอกจากนั้นก็ทุกๆเทอมจะมีกิจกรรมอย่างเช่นเอ่อสองเดือนก่อนมั้งเราเพิ่งพานักเรียนไปนิโกะ
อืม
นะคะ แล้วก็เดือนหน้าเราพาน้องๆไปคามาคุระ ซึ่งเวลาไปทีก็เรียกรถทัวร์กัน สิบห้า สิบหก คันก็คือไปกันเยอะๆ
โอ้โฮ
พวกเราที่เป็นทีม staff ก็จะไปช่วยดูแลน้องๆด้วย
อืม
ค่ะ แล้วก็ปกติทุกปีเนาะอย่างช่วงฤดูหน้าร้อนก็จะมีพาไปดูดอกไม้ไฟ
อืม
อืมช่วงดอกไม้ผลิก็จะพาไปดูดอกไม้ดอกซากุระโน่นนี่ก็จะมีแบบเรื่อยๆ
เออ โรงเรียนนี้รู้สึกแบบว่าเน้นเรียนไปด้วยเที่ยวไปด้วย <laughs> เล่นไปด้วย
กิจกรรมเยอะค่ะ
เออกิจกรรมเยอะมากน่าสนใจมากเลยเนาะอ่าถ้าเกิดแบบว่าใครสนใจโรงเรียนนี้นะคะก็แบบว่าติดต่อพี่ๆอิจิบังมาได้เลยเพราะว่าทุกคนจะคอยให้ข้อมูลแล้วก็ติดต่อ support ให้เต็มที่เลยนะคะอ่าสุดท้ายนี้ค่ะอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คะ
ค่ะ ภาษาที่สามนะคะ เป็นภาษาที่สำคัญ เราอาจจะมองว่าตอนนี้ขี้เกียจเรียนไม่รู้จะเรียนอะไรดี ก็อยากให้ทุกคนลองลองเปิดใจ แล้วก็ลองหาดูว่าตัวเองชอบอะไร เชื่อว่าน้องๆจะได้เจอสิ่งที่ชอบ เจอโรงเรียนที่ใช่เนาะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ มาชินจูกุกันเยอะๆนะคะ
<laughs> มาเยอะๆเลยนะอยากให้มาโรงเรียนนี้กันจริงๆเลยค่ะเพราะว่ากิจกรรมเยอะจริงๆ <laughs> ฟังแล้วยังอิจฉาเลยยังรู้สึกอยากไปเรียนอีกรอบนึง
มากันอีกรอบนะคะ
<laughs> ค่ะโอเคค่ะถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของอิจิบังนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบา
ค่ะ บ๊ายบาย
ย